สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดต่อเรื่องราว จากหนังกลางแปลง แต่มันก็เป็นเรื่องราวเกิดขึ้น ต่อเนื่องกันนะครับ วันนี้ ผมจะพูดถึง ผีในวัยเด็กของผม เกิดขึ้นจากหนังกลางแปลง ที่ผม ไปดูมาแหละครับ บรรยากาศที่ผมเคยเล่าไปแล้วใน2ตอนก่อน ที่ผมเคยบอกว่าเห็นบ้านอยู่3หลังจำได้ใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยผม หลังจากที่เราได้สำรวจ บริเวณข้างๆจาก บรรยากาศของการฉายหนังกลางแปลง บรรยากาศ ข้างร้านที่มาขายของต่างๆผมก็ยังมีโอกาสได้เดินดูบ้าน3หลังนี้ไปพร้อมๆกัน บ้านหลังนี้อยู่ในเนื้อที่ ที่อยู่ในบริเวณหนังกลางแปลง อยู่ติดติดกันก็ว่าได้ จะแค่ขั้นกลางระหว่างคนขายของที่เป็นรถเข็น3ล้อซาเล้งอะไรก็ว่าไปนะครับ ขายลูกชิ้นขาย ไอติมหลอดขายน้ำดื่ม แล้วหลังจากพวกเขาพ่อค้าเหล่านั้นเนี่ย ก็เป็นบ้าน3หลังนี้เลย ตรงกลางหรือด้านหน้าสุด ก็คือบริเวณที่เราฉายหนังกลางแปลง เลยถัดไปอีกหน่อยก็ เป็นแค่พ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันที่มาขายของ รอบๆเราคงนึกออกใช่ไหมครับ ส่วนด้านหลังก็ไม่มีละมันเป็นโล่งๆมันสุดลูกหูลูกตาซึ่งผมก็หลังจาก หลังสุดก็คือหลังจากคนที่ฉายหนังหรือเครื่องฉายจอหนังแล้วเนี่ย ผมก็ไม่เห็นอะไรอีกเลย รู้แต่ว่าบริเวณเหล่านั้นเนี่ย พื้นที่ ค่อนข้าง ใหญ่พอสมควร และท้องฟ้าก็มืดครึ้ม เงียบสงัด เหมาะกับบรรยากาศที่ เทศกาลฉายหนังมากเลย ไม่มีการละเล่นอื่นๆนะครับ ในบริเวณที่ฉายหนังกลางแปลงไม่ใช่งานวัดแน่นอน เพราะถ้าเป็นงานวัดจะต้องมีคนอึกทึกโครมและการฉายหนังนั้นก็ต้องอยู่ในวัดแต่ที่นี่ที่ผมไปดูมา ไม่ใช่ แต่นึกไม่ออกหรอกว่า มันที่ไหนที่เขาจัดงานในการฉายหนังกลางแปลง เมื่อผมเดินสำรวจต่างๆ จุดแรกที่ผมเดินสำรวจบ้านเพราะอะไรเหรอ ผมเริ่มง่วงนอนอะ สมัยตอนนั้นมันเด็กมากครับ แล้วมันง่วงนอน แล้วมันก็จะไปนอนตรงที่เรานั่งหนังกลางแปลงมันก็ไม่ได้ เพราะการนอนเราก็อยากจะนอนพิงตัวเอนตัวลงไปนอนถูกต้องไหมครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมาทำไมผมถึงง่วงนอน ทั้งๆที่เราก็ดูหนังกลางแปลง หรือเป็นเพราะว่า หนังอาจจะไม่ค่อยสนุกไม่ค่อยถูกใจก็ได้ หรือเป็นเพราะว่าผมอาจจะง่วงเพราะมันดึกแล้ว ตอนนั้นผมก็บอกไม่ได้ พอตัดสินใจได้ว่าเราง่วงนอน เราก็เลย มองเห็นบ้านสามหลัง ผมค่อยๆเดินเข้าไปดูบ้านแต่ละหลัง ไปดูหลังแรกสุดก่อน หลังแรกสุดก็คือเหมือนเราหันหน้าเข้าบ้าน ซ้ายมือเรา ก็คือ หลังแรก ขวามือเราก็จะเป็นหลังที่สอง หลังที่สาม ผมค่อยๆเดินไปดูบ้านแต่ละหลังครับ ผมมองดูบ้านหลังแรก ก็คือเป็นบ้านไม้ ยกสูง ใช้เสาเป็นเสาต้นใหญ่ๆเลย ทำเป็นเสาบ้าน น่าจะประมาณ4ต้นหรือ6ต้น ที่ทำเป็นเสาบ้านเพื่อยกสูงตัวบ้านขึ้นไป ด้านหน้ามีหน้าต่าง2บาน เป็นหน้าต่างไม้ เป็นหน้าต่างบานคู่ แต่ปิดสนิทไว้ ถ้าเปิดหน้าต่างมาก็จะเห็นพวก คนที่มาฉายหนังหรือเห็นพวกพ่อค้าแม่ค้าประมาณนี้ครับ แล้วผมก็มองเห็นบันไดบ้านที่เดินขึ้นบ้านไป ไม่ต่ำกว่า10ขั้น เป็นบ้านบันไดไม้ซึ่งไม่กว้างมาก สมัยก่อนคงแค่พอคนเดินขึ้นเดินลง เดินคนเดียวไม่มีสวนกัน แต่ก็ถือว่า อาจจะ ถ้าปัจจุบันก็อาจจะประมาณ 80 เซนหรือ 1 เมตรก็ได้นะ ความกว้างของบันไดแต่ละขั้นแต่ละขั้น ประมาณ 10 กว่าขั้นประมาณนั้น แล้วจากเหนือบันไดขึ้นไปก็จะเป็นชานระเบียง เหมือนระเบียงบ้านที่ยื่นออกนอกตัวบ้านครับ เป็นพื้นโล่งๆว่าเดินขึ้นบันไดปุ๊บ เราก็จะเป็นลานกว้าง แล้วก็จะมีที่กั้นขอบไว้ กันตกกันอะไรก็ได้นะครับ สมัยก่อนก็เหมือนว่าเป็นระเบียงออกไปก็เป็นระเบียงบ้าน ผมมองไป แค่ตรงนั้นก่อน แล้วผมก็เดินต่อไปไปดูบ้านหลังที่สอง ก็เป็นด้านขวามือของผมเอง บ้านเหมือนกับบ้านหลังแรก ลักษณะบ้าน สร้างเหมือนกัน รูปแบบบ้าน เหมือนกัน แม้แต่ขนาดบ้านก็เหมือนกัน บ้านหลังนี้ ผมมองดู ผมรู้สึก ไม่ได้เกิดความรู้สึกว่าอยากจะขึ้นไปหรืออยากเข้าไปนอนนะครับ แต่ความรู้สึกเวลาเราดูบ้านเนี่ยเราจะรู้สึกเองว่าเฮ้ยเราอยากจะเลือกหลังไหน หลังแรกผมก็ยังไม่ได้ขึ้นไปนะ แต่ว่าผมมองดูแล้วมันก็เป็นคือแสงไฟไม่มีครับแต่ละบ้านแต่ละหลังไม่มีแสงไฟ มีแค่แสงสลัวๆจากการจัดไฟประดับประดา จากแสงไฟที่คนฉายหนังกลางแปลง ประมาณนั้น บ้านหลังที่สองที่ผมไม่กล้า ขึ้นไปหรือเป็นเพราะว่าไม่อยากเข้าไปหรือความรู้สึกคือไม่อยากมานอนบ้านหลังนี้ คือความรู้สึกตอนนั้นของผมก็มองดูว่า มันดูรู้สึกแบบไม่โอเคสำหรับผมนะครับบอกไม่รู้จะบอกยังไง แล้วตรงเหนือบันไดบ้าน เขาจะมีประตูเล็กๆกั้นเพื่อไม่ให้คนเดินเข้าออกเหมือนกั้นประตูไว้อะครับแต่บ้านหลังแรกไม่มีประตูกั้น สามารถถ้าเราจะเดินขึ้นบันไดก็ เดินผ่านระเบียงบ้านเข้าตัวบ้านได้เลย นะครับ ส่วนบ้านหลังที่สอง เราเดินขึ้นบันไดไปแล้วก็จริงเราต้องเปิดประตูเล็กๆเหมือนเป็นแค่ไม้กั้นนะครับ อาจจะเข้าอาจจะกันหมาวิ่งขึ้นบนบ้านอะไรก็ได้หรือกันอะไรก็ได้ประมาณนี้ครับ ไม่ได้ล็อกกุญแจไม่ได้ล็อกประตูอะไรความรู้สึกก็คือ มันเป็นเหมือนกับเราแค่มาปิดเปิดไว้อะครับผมก็เดาเอานะครับว่าเขาคงไม่ได้ใส่กุญแจสมัยก่อนน่ะคงไม่มีกุญแจล็อกหรอกครับแค่ปิดไว้เฉยๆผมก็บอกแล้วหลังนี้ไม่เอาก็ได้ เพราะมันมีที่กั้นระหว่างบันไดก่อนที่จะเข้าในบ้าน แล้วผมก็ เดินไปต่อหลังขวามือผม หลังสุดท้ายคือหลังที่3บ้านหลังนี้จะมีแสงไฟ สว่างขึ้นมาหน่อย เพราะเป็นบ้านหลังสุดท้ายก็จริงแต่มันเหมือนใกล้แสงไฟ และทำให้ความรู้สึกว่ามันมีแสงสาดส่องเข้ามา เราก็เลยรู้สึกว่ามันสว่างเกินไป และ มันทำให้เราแค่ไม่รู้สึกว่าไม่อยากขึ้นไปแค่นั้นเองครับ บ้านหลังที่สุดท้ายหลังขวามือผมหลังสุดท้าย ก็ลักษณะบ้านเหมือนกับหลังที่2และเหมือนหลังที่1ขนาดของบ้านที่ผมดูแล้วว่ามันเหมือนกันเหรอคือ หลังจากผมดูบ้านหลังที่1 2 3เสร็จแล้ว ผมก็เดินมาอยู่กึ่งกลางก็คือบ้านหลังที่2แล้วผมเลือกเอาว่าเฮ้ยจะเอาบ้านหลังไหนดีที่เราจะขอหลับนอนสักหน่อยที่เราจะขอขึ้นไปพักผ่อน หลังที่1โอเคมืดๆหน่อยเพราะแสงไฟอาจจะไม่ค่อยถึงแต่ไม่ถึงกับมืดมากครับมีส่องอะไรเข้าไปบ้างประปรายแต่ว่า ไม่ได้มืดจนแบบน่ากลัว ส่วนบ้านหลังที่2มีที่กั้น บันไดบ้านก่อนจะเข้าไประเบียงในตัวบ้าน สิ่งที่ผมรู้คือว่า ทำไมบ้าน3หลังนี้เหมือนกันอีกก็คือทำไมผมรู้ว่า มันสามารถเดินเข้าไปเลย ไม่ต้องมีประตูด้านในอีกชั้น เพราะเรามองจากบันไดบ้าน มองขึ้นไป นอกเหนือจากระเบียงบ้านแล้ว สายตาเราจะมองเห็นด้านในมันโล่งๆมันไม่มีประตูกั้นอะไรอีกเลย แสดงว่ามันเป็นตัวบ้านทั้งหลังเลย เราสามารถเข้าไปได้ทันทีเลยเว้นแต่ว่าเราอาจจะเดินเข้าไปในห้องต่างหากซึ่งอยู่ในตัวบ้านอันนั้นน่าจะมีห้องนอนห้องอะไรก็แล้วแต่ และแต่ละหลังเหมือนกันหมดเลยครับ บ้านสามหลังที่ผมมองดู ที่ผมเลือกดู ผมมองดูแรกๆก็แวบๆก็คือแบบนั้นเลย เหมือนไม่มีใครอยู่ หรือบ้านหลังที่สองอาจจะมีคนอยู่เพราะมีประตูกั้นแต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมีใครอยู่แต่เมื่อมีคนกั้นเรียบร้อยผมก็จะไม่ลุกล้ำเข้าไปจะไม่เดินขึ้นไปเพื่อไปเปิดประตูแล้วขอไปนอน มันรู้สึกไม่ดีครับ แต่บ้านหลังแรกหลังที่3มันมีตัวเลือก เพราะ ทั้ง3หลังทั้ง2หลังนี้ ไม่มีอะไรกั้นกีดขวางระหว่างบันไดกับระเบียงบ้านกับในตัวบ้าน สามารถเดินขึ้นบันได แล้วเข้าในตัวบ้านได้ทันที หลังที่2เป็นตัวเลือกที่ผมไม่โอเค ก็เหลือหลังที่1กับหลังที่3แล้วผมก็มองซ้าย มองขวา แล้วผมก็ ตัดสินใจเอาหลังที่1ครับหลังที่1คืออยู่ซ้ายมือสุดของผม เพราะหลังที่3ผมมองดูแล้วคือ แสงสว่างมันอาจจะจ้าเกินไปหน่อยสำหรับผมนะที่ผมคิดและผมก็ไม่กล้าที่จะขึ้นไปตรงที่มันสว่างเกินไปเพราะเราไม่รู้ว่าตรงนั้นสว่างมากจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราขึ้นไปแล้วหรืออะไรเนี่ยจะมีคนมองผมมองเห็นผมไหมหรือว่าเฮ้ยหรือว่าดูว่าผมไปทำอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกไม่โอเคเพราะว่า เราเป็นคนต่างถิ่น เราไม่รู้ว่าแถวนั้นน่ะ จะเป็นยังไงใช่ไหมครับแต่เราก็เป็นเด็กแต่อาศัยความที่ความกล้าหน่อยก็คือว่า เพราะแถวนั้นมันมีคนเยอะไงครับ การที่ผมตัดสินใจว่าผมจะไปนอนพักเนี่ย เพราะว่ามีคนอยู่ในงานเยอะ มันก็เลยทำให้เราอุ่นใจว่าเฮ้ยเราไม่ได้มานอนแบบตัวคนเดียวแบบว่ามาจากไหนก็ไม่รู้แล้วจู่มานอนไม่ใช่นะครับ มันมีแสงสีเสียงไงครับ มันมีการพูด มันมีการ พูดหัวเราะกันมีการพากย์หนังกันมีอะไรๆกันประมาณนี้ มันก็เลยดูว่าอย่างน้อย มันก็มีเสียงหรือแสงไฟเป็นเพื่อนเราในการที่ทำให้เรากล้าตัดสินใจ ที่จะขึ้นไปนอน ในบ้านดังกล่าว ดังนั้นเมื่อผมยืนมองอยู่ตรงบ้านหลังที่2ซึ่งผมตัดสินใจว่าผมไม่เลือก ผมมองซ้ายมองขวาตัดสินใจอยู่สักพักจริงๆครับว่าจะเอาหลังไหนดี หลังที่1ดีไหมมืดๆหน่อย หลังสุดท้ายหลังที่3มีแสงไฟส่องสลัวหน่อย แสงส่องสว่างหน่อยสว่างกว่าบ้านทุกหลัง ง่ายๆเลยบ้านหลังสุดท้ายจะสว่าง หลังที่2ก็ย่อลงมาหน่อยหลังแรกที่ผมเลือกก็คือแสงก็เลือนลางครับแต่ก็พอมีลำแสง ดังนั้นเมื่อผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะเอาบ้านหลังไหน ผมเลือกบ้านหลังแรก ผมก็เลยเดินหันซ้าย ไปบ้านหลังแรก แล้วก่อนจะขึ้นตัวบ้านเนี่ย สมัยก่อน ผมไม่แน่ใจว่าด้านหน้าบันไดบ้านมันจะมีปูน ที่ก่อไว้ให้เราเหยียบ วางรองเท้าสมัยก่อนหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ นี่ผมจำไม่ได้ว่ามันมีตรงนั้นหรือเปล่าถ้ามีนั้นก็คือทุกคนเวลาจะเข้ามาบ้านทุกหลังเนี่ย ก็ต้องเหยียบบนพื้นปูนก่อนแล้วถอดรองเท้าตรงนั้นแล้วก็เดินขึ้นบันไดบ้าน แต่ผม จำไม่ได้ ว่ามีหรือเปล่า รู้แต่ว่าผมถอดรองเท้าไว้ตรงหน้าบันได แล้วผมก็เดินขึ้นบันไดไปทีละขั้น ทีละขั้น ก้าวอย่างช้าๆ แล้วเราก็ไม่กล้าก้าวเร็วครับเพราะกลัวว่า บันไดอะ นานหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมันจะพังหรือไม่พังเราก็ค่อยๆเหยียบย่ำไปทีละขั้น ความเป็นเด็กก็จริงแต่เราก็ยังมีความคิดว่าเราระแวดระวังแล้วก็ป้องกัน เราไม่ได้ผีผลามขึ้นไปเพราะนี่ไม่ใช่บ้านเราไง แล้วผมก็อยากขึ้นไปดูก่อนว่า บ้านหลังนี้มีเจ้าของหรือเปล่า มีคนอยู่หรือเปล่า ผมค่อยๆเดินก้าวขึ้นไป เดินก้าวขึ้นไป บันไดไม้สมัยก่อนที่ผมก้าวขึ้นไป เต็มฝ่าเท้าผมเลยนะ ตอนนั้นผมอาจจะยังเท้าเด็กๆอยู่ก็ป.3 ป.4 เท้าไม่ใหญ่มากแต่บันไดเขาทำกว้างพอสมควรครับสำหรับเท้าเด็กที่เหยียบไปแล้วเต็มเท้า อาจจะมีเหลือโผล่มาหน่อยๆระหว่างด้านหน้าด้านหลัง ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเหยียบเต็มเท้าได้เลย เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปเรื่อยๆ จนบันไดขั้นสุดท้าย ผมก็มองไปทางซ้ายก่อนครับว่าในตัวบ้านน่ะมีอะไรบ้างไหม ด้วยสายตาที่เรามองเห็นตอนกลางคืนกับแสงที่พอมีสลัวสลัวบ้างมี เบาๆบางๆครับ เราก็ได้มองดูเพียงว่าเอ้ย เหมือนไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรติดข้างฝาบ้าน ไม่มีอะไรที่อยู่ตรงระเบียงบ้านเลยแม้แต่โอ่งน้ำ หรือของใช้อะไรต่างๆขันน้ำอะไร ไม่มีวาง ผมก็เลย เอาละตัดสินใจเดินก้าวขึ้นไป พ้นจากบันไดบ้าน ไปตรงระเบียงบ้านทันทีที่อยู่ติดกันนะครับ ระเบียงบ้านสมัยก่อนจะกว้างพอสมควร แล้วเราเดินได้เต็มที่เลยครับ มีพื้นที่พอสมควร จะมีไม้กั้นแนวกั้นขอบเหมือนที่กั้นเพื่อกันตกกันอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อเราเดินขึ้นไปถึงระเบียงบ้านเรียบร้อยแล้วผมก็เดินไปแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆปรับสายตาเพื่อมองดูด้านในบ้านให้ชัดๆอีกทีว่า สิ่งที่ผมเห็น มันเป็นแบบไหน เพราะบางส่วนที่เราอยู่ในมุมอับบ้านก็จะมีไม้ผนังกั้นอยู่เป็นผนังบ้าน เราอาจจะมองเห็นไม่หมด เพราะฉะนั้นผมจึงเดินเข้าไปถึงบริเวณใจกลางบ้าน ซึ่งมันเป็นที่โล่งมากๆเลย เพราะว่าจากที่ผมเคยบอกไว้ จากระเบียงบ้านจนถึงในตัวบ้านไม่มีอะไรกั้นอีกเลย เป็นพื้นโล่งๆเราเดินทะลุเข้าไปในตัวบ้านได้เลย แต่ผม ไม่ได้เดินไปสุดบ้านแบบเราเดินทะลุไปตรงเพื่อไปห้องนอนตรงนู้นมันต้องมีแต่ผมไม่ได้เดินไปถึงตรงนั้นนะครับ ผมแค่มองดู ซ้าย ที่มองไปปุ๊บก็จะเห็นหน้าต่าง เป็นหน้าต่างบานที่หันออกไปทางถนนทางที่จัดงานฉายหนังกลางแปลง ก็ไม่มีอะไรเป็นแค่หน้าต่างบานคู่ที่ปิดเอาไว้ หน้าต่างบานคู่ก็คือ เวลาเราเปิด หน้าต่างเนี่ยมันจะมีบานซ้ายบานขวาใช่ไหมครับเปิดพร้อมกัน แล้วเราก็ต้องมีตะขอเกี่ยวเกาะเหมือนเมื่อก่อนอะสมัยบ้านก็จะมีตะขอเกาะหน้าต่างไว้ กันลมตีเข้าอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้นี่คือหน้าต่างบานคู่ แต่ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับมันนะครับไม่ได้ไปเปิดไม่ได้ไปอะไร เราก็แค่มองปรับสายตาสักพักมองมาทางซ้ายก็เห็นแค่ผนังบ้านเปล่าๆเป็นไม้ทั้งหลัง ด้านซ้ายมือผมก็เป็นผนังบ้าน ด้านหน้าผมก็คือเป็นผนังบ้านแล้วก็เป็นหน้าต่างอยู่ตรงกลาง แล้วก็เป็นผนังบ้าน แล้วก็ด้านหน้าสุดของผมเลยก็คือเป็นโล่งๆเป็นพื้นเป็นผนังบ้านหมดเลยแต่บางจุดมันมืดมาก ก็คือด้านขวามือผมไม่สามารถจะมองเห็นได้ข้างในได้เลยว่า ข้างในอ่ะ มันมีอะไรอีก แต่ผมมองได้แค่เพียงว่าสิ่งที่ผมมองไปทางซ้ายก่อนจะถึงหน้าต่าง มันก็เป็นลำแสงบางๆเบาๆที่ผมบอกมันเห็นเป็นพื้นไม้ แล้วผมก็ไม่เห็นอะไร นอกจากแค่ พื้นกระดาน ซึ่งเป็นบ้านไม้ ผมมองไปทางขวาอีกรอบเพื่อผมจะดูว่าเอ๊ะ ผมจะนอนตรงไหนดีผมจะตัดสินใจจะนอนตรงไหนดี ดังนั้นเมื่อสายตาผมจับจ้องได้แค่ทางซ้ายเพราะมันมองเห็นแสงสลัวๆกระทบ มันก็คือเป็นลางๆแต่เราก็ยังพอรู้ว่านี่คือกระดานไม้นะ โอเค แต่ด้านอีกด้านหนึ่ง ด้านขวามือเรามองไม่เห็นเลยครับเพราะแสงมันเข้าไปไม่ถึงมันมืดหมดเลย แต่ก็พยายามจะมองดูว่ามันมีอะไรที่ ให้เรารู้ว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่ไหม มีเจ้าของไหมหรือว่ามีคนมาพักอาศัยอยู่หรือเปล่า ไม่มีเลย มีแค่บ้านเปล่าๆ เพราะความรู้สึกผมตอนนั้นคือว่าบ้านมันโล่งมากเลย ไม่มีแม้แต่รูปติดฝาผนัง ไม่มีแม้แต่ไม้แขวนเสื้อ ไม่มีแม้แต่ขันน้ำ ถุงพลาสติกสักถุงผมก็มองไม่เห็น ผมจึงมั่นใจแล้วว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่ ผมก็ลังเลละ ลังเลในการตัดสินใจ ว่าผมจะขอนอนตรงไหนดี ก็คือ 1 ตรงระเบียงที่ผมเดินขึ้นบันไดมาเลย กับ 2 ตรงพื้นบ้านที่ผมมองเห็น อยู่หน้าต่าง ผมก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้านอนตรงระเบียงอ่ะมันก็จะโล่งเกินไปนะ คนที่เขามองมาเขาอาจจะเห็นเราได้อะไรเงี้ยความรู้สึกนั้นเราก็กลัวครับว่า กลัวว่าเรามา บุกรุกบ้านเขา กลัวเรามาแบบเหมือนแอบขึ้นบ้านเขาอะไรประมาณนี้ครับความรู้สึกตอนนั้นเด็กๆเราก็กลัวแต่เราอยากจะนอนนะครับ แล้วนั้นมือก็ดูแบบว่ามันโล่งโจ้งเกินไปมันรู้สึก ไม่โอเคสำหรับผมในตอนนั้นที่มองดูแล้ว ถ้ามองปุ๊บใครมองเห็นมาตรงบ้านหลังนี้ก็จะมองเห็นผมนอนอยู่อะไรประมาณนี้ ผมก็เลยตัดสินใจเอาวะงั้นผมขอนอนตรงพื้นไม้กระดานแล้วกัน การนอนพื้นกระดานผมก็คือ เวลาเราสังเกตว่าเวลาเราขึ้นบันไดบ้านมาแล้วอะเราเห็นระเบียงบ้านถูกไหมครับ และมันอยู่ติดกับในตัวบ้านทันทีเลย ผมนอนตรงนั้นเลย ก็คืออย่างน้อยผม ได้มองเห็น เหมือนเวลาเรามองไปด้วยสายตาอาจจะมองเห็น อะไรเฉียงๆมองเห็นผู้คนข้างล่างบ้างเห็นอะไรบ้างครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรกั้นมันโล่งหมดเลย เพราะจากระเบียงบ้านมาถึงในตัวบ้าน มันโล่งไม่มีอะไรกั้นผมก็เลยนอนตรงนั้นเลยครับระหว่าง ช่องว่าง ของลานบ้านอะ ง่ายๆเลยก็คือเหมือนว่าจากระเบียงปุ๊บ ผมแล้วก็มาทางซ้ายก็เป็นพื้นบ้านผมนอนตรงนั้นเลย ผมมองเห็นระเบียงบ้าน เอางี้ดีกว่าผมมองเห็นระเบียงบ้านใช่ครับ หัวผม ตัวผมคือตั้งแต่ ประมาณเอวลงไปอ่ะ จะมืดเลยจะมองไม่เห็นตัวเลย เพราะว่ามันมีไม้ระเบียงมันเป็นผนังบ้านอะ ทำฉากมาเพื่อกั้นตัวเองถูกไหมครับแล้วก็เว้นไว้เป็นช่องว่างๆปุ๊บแล้วก็เป็นผนังบ้านอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมครับ แล้วด้านหน้าคือเวลาเรานอนในบ้านแล้วเนี่ยมองไปทางซ้ายก็จะเห็นเป็นระเบียงบ้านแล้วเราก็จะมองเห็นบ้านหลังที่สองไกลๆหน่อย แล้วก็บ้านแล้วก็เห็นเป็น เหมือนที่เราจับบันไดแค่นั้นเองครับ นั่นคือแสงสว่างที่ผมจะได้รับจากงานจะเป็นส่วนแค่ตั้งแต่หัวมาจนถึงประมาณหน้าอก หลังจากผ่านหน้าอกหรือตรงช่วงท้องไปแล้วเนี่ย แสงจะไม่ถึงเพราะมันติดกับ ผนังบ้าน ที่กั้นออกมาหน่อยนึง คงพอจะนึกภาพออกนะครับ เอาละเมื่อผมตัดสินใจได้แล้วว่าผมจะนอนตรงไหน ผมก็พร้อมที่จะนอนละ แต่ ผมก็ยังไม่นอนทันทีนะครับ เดี๋ยวเราติดตามตอนต่อในคลิปที่2นะครับสวัสดีครับ